ถ่ายกันไปกันมา
<laughs> ต่างคนต่างทายกัน วัดถาวร
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อก็ชอบปุ๊กคนใจลำเพลิน
ชัยสิริ ถาวรชัยหรือถาวร
เที่ยวนะครับตอนนี้
3-4 มื้อ5 มื้อมานี่แล้วเด้
สวัสดีจ้า
ออกมา
เฟซบุ๊กกูวุ่นวายอีหลี
ตอนนี้อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official ด้วยจ้าเด้อ
พวก ว่ามันมีบ่อนขายอิหยังตรงใดแหน่นะครับ
เออเออเออ
ไปหาแนวกินหาร้านค้า
ไปบอ
ซื้อน้ำเปล่าเย็นๆมา
อุ้ยร้อนจังเลยเข้าห่มก่อนเด้อ
น้ำเปล่าเย็นๆ
ฮ้อนแหงพี่เอ้ย
เจ้ารอจน4 โมงแลงเด้อ
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดชัยภูมินะคะอำเภอภูเขียวจ้า กำลังสิย่างไปหาแนวอยากแนวกินนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง จะบ่ายโมงแล้วฮัลโหล
บ่เป็นหยังอาจจะไป
ใช่ใช่เมียน บาน พลาดคลิป
ไอ้แอป InShot แหมนี่ก็ใช้
พาเลาะ
InShot เดะนี่
อินช็อต
แม่นมันมีโฆษณา มันเป็นแอปฟรี มันตัดต่อดีพร้อม
เอาบอกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิโหลดอยู่
แม่น แล้วไวด้วยนะเพราะปกติตัดต่อคลิปละ5
มีแต่แคปคัดนะ
นาทีเอง
อ๋อบอกค่ะ อืม รถ ไป
นะครับปากซอยก็อยู่นู่นนะครับประมาณจักเมตร500บ่800
ประมาณนั้นพี่จ๋า แดดตอนเที่ยงจะบ่ายนี่แห้งแท้
เครือตดหมาอยู่ไสวะคือออกกิน <laughs> นี่ไง
จริงจัง
เครือตดหมาเนี่ย
อุ๊ย
ยังว่าอยู่คือถือกินเครือตดหมา ของแท้
แม่นบ่
<laughs> ตดหมานี่ เอ้ยแต่ว่าตดหมาหลายเป็นตาขุดรากมันมาไอ้เฮ็ดใส่ข้าวเนาะเคยกินบ่ข้าวใส่เครือตดหมา
เฮ็ดขนม บ่เคยเลยพี่ แต่ว่าอั่นอยู่แถวบ้านน่ะเพิ่นเอาเครือต้นหมากไปเฮ็ดขนม
นั่นล่ะ
แซ่บแซ่บ
นั่นล่ะ
อร่อยมากจริงๆ อุ๊ยเว้าแล้วอยากกินเลยอะ
มันจะมีค่าขนมหมกแม่นบ่ใส่กับ
แม่นแม่นค่ะแม่นอุ๊ยร้านค้า
ใช่เหรอ
เอ๊ะ
แม่นติ
ใช่
เขาหมายถึงร้านนี้ติมันทันฮอดปากซอยอยู่เดะ หรือว่าย่างไปเบิ่งปากซอยก่อนบ่หรือจั่งใด
ซาคุ ไป ไปก่อนก็ได้ค่ะ
เอ้า
เธอมีขนมหลายกว่า
มันคือย่างซิกแซกจั่งซี้
<laughs> อุ๊ย พ่อพี่น้องค่ะอุ๊ยแดดโฮมมาแล้ว
ป่านี่เป็นตาบ่ตก
โฮมแล้ว แม่น
สิมีบ่
รู้สึกรกดี <laughs> อืม อุ๊ยนี่ไงผลหมอกผลไม้ อื้อฮือ อุ๊ย
อะไร
น้อง
เฮ้ยน้องหมา
เฝ้าร้าน นี่
อู้เป็นตาเอาสาดมานอนปูแท้ว่ามัน
เดินเดิน อีหลีพี่เย็นจริง เย็นเย็นแต่ว่ามันก็ระแวงนำแหละ ย้านงู
ระแวงอะไรไม่ระแวงนะยุงอย่างเดียวเลยตอนนี้
งู
โอ้งูบ่ย้าน
อุ๊ย เออมื้อนั้นเว้าบ่ทันจบอยู่ พวกหนูนอนอยู่เตะอั่นอยู่ ล็อกแหม
ที่นี่เป็นจั่งใด อั่น ลูกงูโตส่ำนิ้วก้อยแม่นบ่
อุ๊ยส่ำแม่นแม่นประมาณนิ้วโป้งหนูนี่ อุ๊ยตาย้านว่าซั้น มันเลื้อยขาหมู่แล้วบัดนี้ ขาหมู่น่ะมันอยู่ใกล้หนู หนูก็นอนเนาะต่างคนต่างนอน มันก็ลุกขึ้นอิหยังเปียกเปียก ตอนนั้นปิดไฟเดะพากันปิดไฟมันก็บ่เห็นหุ่ง มันก็อั่นลุกขึ้นมันเห็นว่าเป็นงู มันก็ ว่าหยกอะไรนั่นมันว่าจั่งซี้ หนูกำลังสิจั้งเอามือจั้งแหมจั่งว่าเอามืออั่นจั้งเจ้าของลุกขึ้นน่ะไปจับถูกมันถ้าจับถูกอีหลีแล้วโอ๊ยมันดิ้นน่ะโอ๊ย โอ๊ยเป็นตาย้านแรงฮัลโหลโอ๊ย
งูเหลือมบ่หรืองูหยัง
ลูกงูแต่มันเป็นตัวลายลายไหมพี่
อะไร
ลายย้านเป็นงูเหลือมอยู่
ไคแหน่มันบ่เป็นหยัง
ใครเป็นลูก
ถ้าเกิดสมมุติเป็นงูมีพิษนี่ โอ๊ย
โอ๊ยคิด
บ่อยากลุก
นี่ไปก่อนหมู่
<chuckles>
เพราะว่าจับถูกมันแล้วมันดิ้นนำเดะ โอ๊ย แล้วอั่น
ก็เป็นตาย้านเนาะ
อยู่ในล็อกน่ะพากันร้องว่าซั้น
มัน
เนี่ยคนนี้ร้อง <laughs> ไม่ใช่คนไหนคนนี้แหละร้อง
แนวมันเฮ็ดให้ตายได้เนาะแนวหมู่นั้น
มันตื่น แม่นอุ๊ยมันตื่นอีหลีเดะพี่ ตกใจว่าซั้น อืม ผ่านเพิ่น
นั่นเด้ เขาก็ย่างมาจากฝั่งพู้นตั่วแสดงว่าข้างนอกเป็นร้านใหญ่
แม่น แม่บ่ไกลดอกบ่ไกลดอก อุ๊ย อันนี้ชุมแพ
ชุมแพเป็นเมืองน้ำ
ไปหาแนวกินจ้า ได้หยังกินน่ะ
ชุมแพหรือชุม
โอเค
ชุม
ฮะ
<laughs> ภาพมันต่ำภาพมุมสูงพะนะ
แรงจังฮัลโหลเอาคลิปนี้ลงค่ะไม่ตัดออกซูมค่ะคนนี้นะคะพูดฮัลโหล ซูมค่ะน้องต่อค่ะ อุ๊ย อุ๊ยตายแล้วใครอ่ะ สวัสดีค่ะ
ข้างหน้าของหาหยัง
ไปน้ำบอ <laughs> บ่ได้เลยอ่ะ
ประเด็นอยากมาร้านใหญ่นี่สิมาหาซื้อสาด
เอาบ่
แม่
เอาพี่ว่ามีศาสตร์บ่
นี่
เสีย
มันยืมไปแล้วมันเฮ็ดเสีย
เอา เอียงก็สาวชุมแพตามแฟนเอ้ยห้องไหนก็เฮ้อ
เอ้า เขาคือย่างมาจากฝั่งพู้นร้านมันอยู่ฝั่ง
เออพากันไปกินก๋วยเตี๋ยว
หรือจั่งใด หรือแบบใด
ไปร้านนี้ไหม
นะคะก็ มา
อุ๊ยมีขนมปังอยู่
ติดตาม พี่ฟลุ๊คก็ได้เคยแชร์มาประมาณ
หิวข้าวแห้งค่ะ
5-6 เดือนก่อนเนาะก็มื้อนี้ก็จะเอามา reaction ให้ทุกคนดูกันว่าแบบใดทุกคนของ กัน มีประสบการณ์
อุ๊ย 20 บาท
ของ ประเทศไทยได้ว่ามีอีหยังแด่เป็นจั่งใดแด่แล้วมีความรู้เพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนว่าสิตื่นตาตื่นใจสิอึ้งจั่งใดเนาะเพราะว่าส่วนคนเราก็บ่ค่อยรู้เนาะเพราะว่าเราก็บ่เคยได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เงินพอบ่วะ สิลบให้เกลี้ยง เวลา เธอ สิ้น จากใจ ให้กับ คน ไป สวยขึ้นแทน แต่
ขอบคุณ
เรา
ป้าหูติลูก
ใช่ สามห่อช้ำๆไปเลย
ขี้คร้านย่างออกมา
หึเป็นไรไหม เป็นหรอก หนึ่งกล่องช้ำๆ ขออนุญาตคิดตังค์ก็ได้ค่ะ
อันนี้12 บาทน้ำขวดละ5
โอเคค่ะ แล้วเรียบร้อยค่ะ ไปต่อกันจ้า อยู่กับช่วงพาเลาะ
คือบ่ได้เที่ยวที่หา
เดี๋ยวจะมีช่วงพากินพร้อม
ชอบอันแม่เพิ่นบอกว่าร้านขายต้นไม้อยู่ฝั่ง
เพิ่นบอกว่าอยู่ฝั่งทางนี้
ก็เราบอกว่า
สวัสดีค่ะ ตัดออกค่ะ เอา <laughs> บอเล่น ไปไสน่ะอุ้ยอยากยืมรถจังเลย อยากยืมรถจังเลย ร้อนแดดมาก ฮะ ไกลปะ
ร้อน
จริง
ดำเบิดแล้ว
หิวข้าวมาก หิวข้าวจังเลย
ก็ถามลูก
จวด
เกือบขนาดนี้เลย
วิ่งค่ะวิ่ง ร้อนแดดมาก ลบจากเคยเป็นแฟนไป สิขวดแปนแปน
อย่าบอกนะว่าเขามา
แค่ผู้ชายบ่เอาฮะ
อย่าบอกนะว่าเขามาหากินข้าวแถวนี้บ่
เอาละอุ๊ยนี่ไง
ใช่ไหม พูดถูก
กินก๋วยเตี๋ยวไปเลย
มาแวะโรมี่ไม่มีใส่ ก็สิได้ไปกลับหำอยู่บ่อนพุ่นอีกคือเก่า
พวกตัวมาน้ำหมอลำจ้ะลูก
แม่นค่ะแม่สาวน้อยค่ะ
เออ
อย่าลืมมาเบิ่งนะคะแม่มื้อนี้ยามมาแลงยามมาคือ
มื้ออื่นบ่แม่นมื้อแลงมื้ออื่น
เอาบ่เอามาอื่นโอ้ sorry ค่ะ <laughs> เอาฝากไว้ใส่อ๋อวันนี้เขาพักแรมเหรอ อุ๊ย
สาวแต่งหน้าเพิ่นมาซื้อไฟ